หลายคนที่ไม่มีเวลาทำคลิป reels นะคะ วันนี้เปิ้ลมีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะบอก เปิ้ลเพิ่งหาเจอวันนี้แหละค่ะ จะมาแจ้งเพื่อนๆนะ ใครที่ทำคลิปยาวเกิน เก้าสิบ วินาที หรือ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาทีขึ้นไปนะคะ ให้เราเข้าไปดูคลิปยาวของเรา แล้วเขาจะมีตรงที่บอกว่าให้สร้างคลิปนี้ไปเป็นคลิป reels ต่อ ง่ายๆเลยค่ะ เหมือนวันนี้เปิ้ลไม่ได้ทำคลิป reels เลย เปิ้ลไปเจอตรงนี้ เปิ้ลก็เลยแชร์ขึ้นมาเป็นคลิป reels ได้ สาม คลิป ไปดูกันนะคะ ว่าทำยังไง ไปที่คลิปยาวที่เราโพสต์ไว้นะคะ ไปดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณา กดเข้าไปที่ข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดนะคะ จะมีข้อความขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าเยี่ยมไปเลย นี่คือหนึ่งในวิดีโอของคุณที่มียอดเข้าถึงมากที่สุด แชร์ส่วนที่ดีที่สุดในวิดีโอของคุณเป็นคลิป Reels และเข้าถึงผู้คนมากขึ้นกว่าเดิม ให้เรากดสร้างคลิป Reels นะคะ เข้ามาหน้านี้เราก็สามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆได้ แล้วก็กดถัดไปนะคะ พอกดถัดไปเราก็มาใส่คำอธิบายต่างๆแคปชั่น สังเกตว่าใต้คำอธิบายนะคะ จะไม่มีตรงคำว่าให้เชื่อมต่อไปคลิปยาว เพราะฉะนั้นคนดูจะได้ดูคลิปเราแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้น จะดูคลิปยาวต่อไม่ได้นะคะ แชร์คลิปไปได้เลยค่ะ ตัวอย่างคลิปที่ สอง ค่ะ เข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณานะคะ จากนั้นก็กดข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดค่ะ จะสังเกตว่าไม่มีข้อความสร้าง reel เหมือนตัวอย่างแรกนะคะ แต่จะมาอยู่ตรงจุด สาม จุดด้านบนนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้สร้างคลิป reel จากวิดีโอของคุณ เพื่อเข้าสู่ผู้คนได้มากขึ้น พอกดมาแล้วเขาก็จะให้ขึ้นสร้างคลิปตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปอีกรอบนึงเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วก็จะขึ้นให้สร้างคลิป reels ตรงนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆ ให้เราใส่ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ใส่คำอธิบายทุกอย่างเหมือนเดิมปกติเลยค่ะ แล้วก็แชร์คลิปได้เลยค่ะ พอเราแชร์คลิปเรียบร้อยเห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาเป็นคำว่า reels ถ้าใครไม่มีเวลาก็ลองทำวิธีนี้กันดูนะคะ เราจะได้คลิป reels เพิ่มขึ้นค่ะ